คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อล่าสุดเลยพี่จะประมาณสักกลางเดือนกลางเดือนกลางเดือนมีนา
ครับ
นะฮะคือผมมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นช่วงปลายเดือนเนี่ยแฟนผมป่วยอย่างที่บอกกับพี่อาร์มไปตอนต้นว่าเขารักษาตัวหรือแอดมินอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเกือบเป็นสัปดาห์นะพี่
อืม อือ อืม
ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสโตรกอะพี่เหมือนเส้นเลือดฝอยก็ถึงต้อง
อ้อ
ให้คุณหมอเนี่ยต้องแอดมินแบบว่าอยู่ห้องพิเศษเลย
ครับ
ครับแล้วก็คือด้วยการที่แฟนผมเนี่ย <coughs> ป่วย
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยจะเป็นคนพูดจาโผงผางพี่พูดตรงๆเลยเรามีอะไรรู้สึกอะไรรู้สึกยังไงเราตรงๆเลย
อืม ครับ
คือผมพูดจะไม่ไว้หน้าเขาเขาจะเป็นผู้จัดการแต่อายุเขาจะน้อยกว่าผมนะเรื่องนี้อาจอาจอาจจะไม่ผีจ๋านะพี่แต่เป็นมันจะเป็นแค่แวบ
อืม
ๆจนมาเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนวันที่สามเอ็ดสามเอ็ดสามเอ็ดมีนาเนี่ยฮะ <coughs> เขาก็ได้ซื้อเครื่องดื่มมาให้พวกกะผมเนี่ยกินกัน
อา
ผมก็กินไปปกติคือโดยไม่คิดอะไรนะจนวันที่หนึ่งก็ได้มีเหตุการณ์แปลกประหลาดคือผมเข้างานรู้สึกผมจะเข้างานกะดึกนะเพียง
อืม
<coughs> เข้างานกะดึกปุ๊บก่อนเข้างานเนี่ยเราขี่รถมาคนเดียวแฟนผมอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะในช่วงนั้นก็คือเราพักผ่อนน้อยครับเพราะกลางวันก็ต้องไปนอนเฝ้าเขา
ครับ
มันมีความรู้สึกนะพี่ว่าคนเราขับมอเตอร์ไซค์พี่อาร์มเวลาจะมีคนซ้อนเราจะรู้สึกตัวได้นะฮะ
ครับ
มันเหมือนมีเรากำลังขี่มากลางทางนะพี่ก่อนจะถึงที่ทำงานมันเหมือนมีคนกระโดดนะพี่
อา
กระโดดกระโดดมาแบบซ้อนอยู่ข้างหลังแล้วรถมันช่วงช่วงล้อหลังช่วงช่วงที่นั่งท้ายอ่ะมันยวบลง
อา
ก็คือชั่วโมงนั้นคือขนลุกวาบเลยพี่ทั้งที่อากาศตอนนั้นลมไม่มีค่อนข้างร้อนมากนะประมาณตีหนึ่งกับตีสองก็ไม่ได้มีอะไรครับเป็นเหตุการณ์ปกติจนเข้ามาสู่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยฮะ
ครับ
ผมก็เลิกงานเลิกงานเราก็นอนเราจะเข้าดึกจะเลิกงานเที่ยงไงพี่
อืม
<coughs> กว่าจะทำอะไรเสร็จปุ๊บมันก็เย็นแล้วเราตื่นกินก็จะค่ำๆดึกๆมันเหมือนพี่เห็นช่องไหมช่องประตูหน้าหน้าบ้าน
อืม
มันจะมันจะมีเขาเรียกว่ารูแบบเราจะเห็นนะที่ว่าเป็นเสียงเป็นเงาเป็นอะไรฮะ
ครับ
เหมือนมีคนเดินเดินวนอยู่นั่นเพราะข้างนอกมันจะมีไฟสว่างแต่ตัวในห้องผมอะจะปิดจะปิดมืดเลยเดินวนอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาหัวมาโขกประตู
อืม
นะฮะเอาหัวมาโขกกับประตูปุ๊บ ผมก็ เขาเรียกว่าอะไรที่รวบรวมความกล้า
อืม
กั้นใจเปิดไป ไม่เจออะไรพี่ หมาแมวสักตัวก็ไม่มี
ครับ
แล้วจนผมไปทำงานคืนนั้นตีสองของคืนวันที่หนึ่ง <coughs> คือผมโดนไล่ออก
อืม
เขาไม่มีใครบอกนะไม่มี ไม่มีเพื่อนที่อยู่กะเดียวกับเราที่เป็นน้องเราที่เป็นเพื่อนๆกัน ไม่มีใครบอกผมสักคนเลยว่าทางที่ทำงานเขาให้ผมออก
อือฮึ ครับ
จนผมก็ จนผมก็มาตำบอกแฟนแล้วก็ วันนั้นรู้สึกจะเป็นวันที่แฟนออกจากโรงพยาบาลพอดีแล้วกลับมาบ้านฮะ
อืม
กลับมาบ้านก็ เหตุการณ์แปลกๆพี่คือเราขับรถเนี่ย ผมขับรถกระบะนะฮะ
อืม
อยู่ในเลนเราปกติ แต่มีฝั่งเลนตรงข้ามมันรู้สึกจะเป็นคนแก่เป็นคุณลุง ขับรถน่าจะขนข้าวหรือขนอะไรเนี่ยฮะ คือเขาขับพุ่งพุ่งเข้ามาทางเลนผมพี่
อืม
ทั้งที่ผมบีบแตร
ครับ
บีบแตรก็แล้วอะไรก็แล้วเขาไม่มีความรู้สึก จนผมเขาเรียกอะไรพี่ดึงเบรกดึงเบรกมือแล้วก็เหยียบเบรกจน
อืม
จนถนนเนี่ยเป็นรอยไหม้ นะฮะ
อืม
ก็ไม่มีก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปจน คืนวันที่สองเนี่ย สองเมษายน
ครับ
ผมก็นั่งไลฟ์เนี่ยพี่อย่างที่ผมทำทุกวันเนี่ยไลฟ์สด
อา
ผมจะไลฟ์สดบริเวณนอกบ้านซึ่งฝั่งตรงข้ามบ้านจะเป็นทุ่งนานะฮะ <coughs> นะฮะ
ครับ
มีน้องมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในช่องอยู่เป็นทีมงานเดียวผม
อืม
เขาบอกว่าลักษณะพี่คล้ายๆน้องเขาสื่อมาว่าคล้ายๆกอลัมพี่อาร์ม
อืม
พี่อาร์มพอนึกภาพออกไหม
ครับ
<coughs> ฮะซึ่ง บ้านผมเนี่ย ผีมันจะมีอยู่สองประเภทความเชื่อของคนบ้านผมคือหนึ่ง คือผีโพง
ครับ
สองคือผีกะ
อืม
นะฮะ น้องบอกว่ามันมาวนเวียนอยู่บนอยู่ รั้วหน้าบ้านเข้ามาบ้านไม่ได้
อืม
บางทีก็ยืนอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรพี่ปลายต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แบบว่าไม่มีใบเนี่ยพี่
อืม อือ ๆ
ยืนแล้วก็โยกต้นไม้โยกต้นไม้เหมือนพยายามจะให้เราออกไป
อืม
ก็ไม่มีอะไรจนมาถึงวันที่วันที่สาม
ครับ
ผมถึงถึง <coughs> โทษทีที่
ครับ
วันที่สามผมเนี่ยถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่งรู้ตัวว่าเราโดนคุณไสยเพราะผม เหมือนซวยอ่ะที่ทั้งผมทั้งแฟนเราก็ไปอาบน้ำมนต์
อา
กับพระกับพระอาจารย์คนหนึ่งนะที่นับถืออยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมค่อนข้างดังแต่จะไม่ขอเอ่ย
ครับ อา
ไม่ขอเอ่ยนามท่านนะฮะ
อา ๆ
ท่านก็ดูท่านก็ทำพิธีไปตามปกติ ขอดูลายมือเขาบอกโอ้ บอกมาเล่นแรงนะ
อืม
ผมก็งงนะคืออะไรครับ คืออะไรครับอาจารย์ บอกว่ามันกะเอาถึงตาย
โอ้โฮ
ซึ่งซึ่งเรื่องบาดหมางกันพี่มันแค่ เรื่องที่ทำงานนะฮะ
เออ
เรื่องเรื่องเล็กน้อยมากพอหลังเลิกงานก็ไม่ได้มีอะไรต่อกัน
ครับ
นะฮะแต่แต่พระอาจารย์บอกว่าแต่ เองยังโชคดีที่เองมี มีเขาอะไรมีเทพมีของมีของดีแล้วก็มีปู่คอยคุ้มครองเองอยู่
อืม
แล้วเขาก็ทำพิธี <coughs> โทษที่ แล้วเขาก็ทำพิธีแบบว่าอาบน้ำมนต์ให้ผมกับแฟนแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะ
อืม
บอกเนี่ยไม่เกินหนึ่งถึงสองสัปดาห์ ไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย มันจะกลับไป มันจะกลับไปสู่เจ้าของ สู่ตัวเจ้าของที่เป็นคนปล่อยมานะฮะเพราะว่าสิ่งที่มันปล่อยมา มันไม่ใช่เป็นหมอผีหรือไม่ใช่เป็นพระไม่ใช่เป็นอาจารย์อะไรมันคือ เรียกว่าอะไรอะพี่อาม แบบว่าไปดูมาอย่างเงี้ย
อืมๆครับ
แล้วไปจำมา ไปดูมาไปจำมาแล้วก็เอามาปล่อย ซึ่งตัวเองไม่มีวิชาแข็งกล้าที่จะ
อ๋อ
ที่จะเอาอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ๆ
และที่ผมสัมผัสได้คือเห็นได้ชัดเนี่ย มันจะเป็นผู้หญิงพี่แต่เป็นผู้หญิงลักษณะแบบว่า แห้งเลยพี่ แบบว่าแห้งไม่มีเนื้อไม่มีหนังตาโบอะฮะ
อืม ๆ
ที่ผมสังเกตบ่อยๆเวลาผมขับรถดึกๆค่ำๆ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งเมื่อวานกับวันเนี้ยพระอาจารย์บอกว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินผมห้ามออกจากนอกบ้านนะ เพราะว่ามันจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรที่เขาปล่อยของหรือค่อยถอนของอะไรนะ
อา
ผมไม่แน่ใจ
ครับ
ฮะ เรื่องผมมันก็จะสั้นๆ ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ผีจ๋าอะไรประมาณนี้พี่
อืม ครับ อืม ก็คือ มั่นใจใช่ไหมว่า ว่าโดนแน่ ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผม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 เพิ่งมามั่นใจตอนที่พระอาจารย์เขาทักมาพระอาจารย์ทักถูกทุกข้อเลยเขาบอกลักษณะ ไอ้คนคนนี้นะมันลักษณะแบบนี้แบบนี้ซึ่งตรงตรงมากๆและตัวและตัวของผมเนี่ยไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้วพี่
อืม ครับ
เพราะผมทำงานผมทำงานเลิกงานเสร็จผมก็กลับบ้านอยู่กับครอบครัว
อืม
ฮะ
อือฮึ คือถ้า ถ้า ถ้าฟังตั้งแต่ต้นเนี่ย ช่วงของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม มีคนซื้อเครื่องดื่มมาให้ ให้ทานให้กินกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวแปลก
ใช่ครับ
ๆ เกิดขึ้นมา ค่อย ๆ เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ อือฮึ
เหมือนว่าก่อนหน้านี้เขา เขาใส่ผมมาแล้วแต่คือยังเข้าไม่ได้
อืม ครับ
ด้วยความที่ ผมก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรพี่แต่คือผมเป็นคนที่ ผมเป็นคนที่กลัวผีนะพี่แต่คือสิ่งพวกนี้เราถูกเราถูกรุ่นพี่อาจารย์สอนบอกว่า
อา
เรากลัวได้แต่จิตเราห้ามห้ามห้ามไขว่ไขว่เขาเรียกอะไรพี่
อืม
ห้ามเขว
อา
ห้ามเขวมันจะมันจะเข้ามาแฝงเราได้
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ไม่เขวไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเรามีของดีคอยดูแลอยู่
อืม
<coughs>
อา ครับ
เรียวๆเลยนะพี่
เออ ไวมากด้วยนะเหตุการณ์เพิ่ง
ก็ลง
เพิ่งจะเกิดด้วย
ใช่มันเรื่องมันมันคือเอาเรื่องสดๆเลยพี่ไม่เคยเล่ารายการไหนเลยนะ
อืม ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
ก็คือเมื่อกี้ <coughs> ผมเพิ่งลงไลฟ์มาเมื่อสี่ทุ่มกว่าๆไอ้ไอ้เจ้าน้องไอซ์มันก็ยังทักอยู่เลยพี่บอกน่ะมันอยู่บริเวณข้างหลังเพราะผมรู้สึกได้ที่ขนขนผมมันลุกเลยบริเวณหลังผมหันผมหันหลังให้กับตัวถนนบ้าน
อ๋อ อา ครับ
ซึ่งซึ่งเข้ามาไม่ได้ครับเพราะว่ามีบ้านผมเจ้าที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรพี่เป็นศาลตายายของที่ที่นาฮะประมาณนั้น
อืม ๆ ครับ เออ
ครับผม
โอเค ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สั้นแต่เรียวมาก และเป็นเรื่องที่เพิ่งจะเกิดด้วย สด ๆ ร้อน ๆ เลย
เรื่องสดๆนะเรื่องสดๆร้อนๆเลย
อืม นะครับ โอ้โฮ ขอบคุณมากนะครับที่แบบถือว่ามาปิดท้ายค่ำคืนนี้นะครับก็แล้วกัน นะ
ครับผม
โอเค ครับ ก็ช่วงนี้คือเห็นมีลงมีไลฟ์มีอะไร อยากจะฝากอะไรไหม?
อยากจะฝากพี่ๆ
ครับ
ชาวเขาเรียกว่าอะไรครับ พี่ๆ เอฟ ซี ของพี่อาร์มทุกคนนะอยากฮะ
อาคืนลอยอังคารทุกคน อา
อ่าคือลอยอังคารทุกคนนะฮะ
ครับ
ช่วยช่วยแบบว่ามาคอยดูมาคอยให้กำลังใจน้องหน่อยน้องก็จะไลฟ์เป็นแบบเป็นเรื่องเล่าวันหนึ่งประมาณคนถึงสองคนนะพี่อาร์ม
ครับ อืม อือ ๆ ๆ ๆ
หลังจากนั้นช่วงสามทุ่มเนี่ยก็จะมีล่าท้าผี
ครับ
จะจะประมาณนี้ครับจะประมาณนี้ชื่อช่องนะครับชื่อช่องบอกได้ไหมพี่
อืม อา ได้
ครับทางบ้านบ้านดำ TikTok นะครับชื่อพิมพ์ตรงตัวเลยพี่บิ๊กเว้นวรรคแล้วก็สุโขทัยครับ
ๆครับ อืม โอเค นะครับวันนี้ขอบคุณบิ๊กมาก
ครับผม
ๆ เลยนะครับที่มา มาเล่านะครับให้ได้ฟังกันนะครับ
โอ้เป็นเกียรติอย่างมากเลยพี่มันมันมันมีหลายเรื่องพี่แต่ช่วงนี้ไม่ได้เรียบเรียงนะครับช่วงนี้คือช่วงที่ผมเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านแล้วก็เปลี่ยนงานมันมีธุระเยอะ
ครับ อือ ๆ อือๆ ๆอืม คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแบบบริหารจัดการว่างั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อา ๆ โอเค ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมเช่นกันนะครับพี่อาร์ม
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีครับ